สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่อง NHR ฟาร์มกบเกษตรผสมผสานนะครับพี่น้อง ห่างหายไปโดนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสมาให้พี่น้อง มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ลูกกบครับมาอีกแล้วครับ ชุดนี้งามๆนะครับพี่น้อง ขายถืกคือเก่าครับ ใส่งามๆ ขายถืกคือเก่า ราคาครับพี่น้อง ราคา2 บาทนะครับ บ่อนี่2 บาท มีบ่หลายเด้อครับ ผู้ใดทันก็ทันเด้อพี่น้องนี่ เบิ่งเด้อพี่น้อง ใส่งามๆเลย เอาไปขุนจักเดือนก็ได้อ่อมได้ปิ้งเลยเด้อพี่น้อง ได้ปิ้งกับใส่ตำบักถั่วเลยเด้อครับ นี่ครับ ตัวใหญ่แล้ว นี่ก็ใหญ่เด้อพี่น้องนี่ โอ้ แฮงใหญ่กว่าหมู่ซ้ำ เมื่อกี้ตัวนะครับ นี่ครับพี่น้อง ก็ใหญ่ครับ ในกล่องมันอาจสีขาวเลยครับพี่น้อง แต่นี่มันเขียวแฮงเลยครับนี่ หัวเขียวเลย คุ้มครับพี่น้อง คุ้ม เอาไปนี่คุ้มเลยครับ 2 บาทนะครับ ย้ำว่า2 บาท นี่ครับ เนี่ย ไปใส่แล้วตัวยังไง ผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ มาเอาเลยครับ ราคาถูกๆไปเลย นี่ครับ หัวเขียวเด้อพี่น้องเด้อนี่ หลายครับหลาย ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเลยครับผม ให้เฟซคือเก่าครับพี่น้อง อยู่ใกล้มาเอาเลยเด้อครับ ย้ำนะครับ ผมบ่ได้ส่งเด้อพี่น้องเด้อ ผมย้านมันขนส่ง ย้านมันอันนั้น ย้านบ่รอด อยากให้พี่น้องมาเอาหน้าฟาร์มคือกว่า นี่แหละครับพี่น้อง 2 บาทนะครับ โอเคครับพี่น้อง คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นำเลยนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ